ลองใช้กบยางสี่ห้าไม้ดูก่อน มีแต่ไซส์กัดเหยื่อไม่ได้ครับท่านผู้ชม ปกติผมจะอยู่นู่นครับบนสะพานนู่นครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ผมจะลองมาเช็คด้านล่างดู ด้านล่างก็เงียบ ข้างบนก็เงียบ มีแต่ไซส์กัดเหยื่อไม่ได้ ข้างล่างนี้ก็เงียบ มีแต่ไซส์กัดเหยื่อไม่ได้เหมือนกัน มีไซส์อยู่แต่ว่าไซส์โอ้โหสองขีดครับท่านผู้ชม อืมกัดเหยื่อไม่ สายนี้แหละมีแต่สายนี้หลุดหรือยังอยู่ โอ้โหยังอยู่ครับท่านผู้ชม ดูโอ้โห สายดูครับสายท่านผู้ชม ไม่ถึงขีดน่ะท่านผู้ชม โอ้ยบนดอยเดี๋ยวนี้หาปลา โคตรอยากดูครับท่านผู้ชม สายนี้นี่นานๆเจอที กัดไปได้ยังไงวะโอ้ยกูน่ะงึดหลายแท้บาทนี่ เข้าไปเต็มๆสองคอแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์เล็กมากอ่ะไซส์นี้ไม่ถึงขีดแน่นอนผมว่านี่นะ โอ เคเดี๋ยวปลดแล้วปล่อยแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยเข้าเบ้าตาพอดีอีก หรือว่าตามันก็แตกไปก่อนแล้วโอ้โหเข้าตาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้โอ้โหเสียหายเลยครับท่านผู้ชม ปล่อยไปนี่มันจะรอดไหมครับท่านผู้ชม โอ้ย ไม่น่ากัดติดเลยตัวนี้ โอ้ ตามันเสียไปข้างนึงครับท่านผู้ชม ดูสายผม พันกันหมด โอเคสุดยอดมากครับท่านผู้ชมขอฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ